สวัสดีครับ ช่องตองพรพรหมครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใกล้ๆ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ รอบค่ำๆ คลิปนี้จะมาบอกวิธีโทรเช็ควงเงิน เงินช่วยค่าเดินทางเดือนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ หนึ่ง เมษายนเป็นต้นไปเงินเข้าบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดนะครับ นำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไปใช้กับการเดินทาง โดยเวลาจ่ายค่าโดยสารเดินทางจ่ายที่ห้องขายตั๋วนั้น นำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไปจ่าย กดเลขกดรหัสหกหลักให้เขา เขาก็จะเอาเงินค่าโดยสารเนี่ยจากบัตรนะครับ เราก็เดินทางได้ มาดูวิธีโทรเช็ควงเงินครับว่าโทรยังไง วิธีกดโทรเช็ควงเงินว่าเราได้รับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนจริงหรือเปล่า ก็โทรแบบนี้นะครับ กดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า แล้วกดโทรออกนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า แล้วโทรออกครับ เมื่อโทรติดแล้วให้ฟังสักครู่ แล้วกดหนึ่งครับ ฟังสักครู่แล้วกดสาม ฟังสักครู่แล้วกดสามเมื่อทำแค่นี้แหละครับ ต่อไปก็ทำตามระบบบอก โดยระบบจะบอกให้กดเลขประชาชน สิบสาม หลักตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เราก็ทำตามนะครับ เมื่อทำตามแล้วเราระบบจะให้กดรหัสหกหลักคู่บัตรประชาชนตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เราก็ทำตาม เสร็จแล้วก็ฟังยอดเงินครับ ระบบก็จะแจ้งว่า ยอดวงเงินที่ท่านได้รับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ยอดวงเงินคงเหลือที่ใช้ได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท นี่เราสามารถโทรได้ทุกวันที่หนึ่งของเดือนนะครับ ทีนี้พอเราไปนั่งรถแล้วเอาไปจ่ายค่ารถแล้ว เราก็สามารถโทรเช็ควงเงินได้อีกว่าเหลือเท่าไหร่ โดยโทรวิธีเดิมนะครับ สมมติว่าวันที่หนึ่งเงินเข้า วันที่สองเอาไปใช้โดยสารรถ บขสบ้าง รถไฟบ้าง รถไฟฟ้ารถเมล์ขสมกอะไรได้หมดเลยนะ ใช้ไปแล้ว เอาบัตรประชาชนจ่ายแล้ว เสร็จแล้วก็มาโทรเช็คดูว่าเงินคงเหลือที่จะใช้ได้เท่าไหร่ในเดือนนี้ ก็โทรวิธีเดิมนะครับ โทรหมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า กดโทรออก โทรติดแล้วฟังสักครู่ แล้วกดหนึ่ง ฟังสักครู่แล้วกดสาม ฟังสักครู่แล้วกดสาม จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมทำตามระบบบอก ระบบจะบอกให้กดเลขประชาชน สิบสาม หลักตามเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เราก็ทำตาม เสร็จแล้วระบบจะบอกให้กดรหัสหกหลักคู่บัตรประชาชนตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เราก็ทำตาม เสร็จแล้วก็จะได้ฟังยอดเงิน ระบบจะแจ้งยอดเงินว่าวงเงินที่ท่านได้รับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สมมุติว่าท่านใช้ไปแล้ว สองร้อย ทำนองนี้ ระบบก็จะแจ้งว่า วงเงิน ที่ท่านได้รับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทวงเงินคงเหลือที่ใช้ได้ห้าร้อยห้าสิบบาททำนองนี้ เพราะว่าเวลาเราใช้ไปเท่าไหร่มันก็จะหักออก นะครับยอดวงเงินคงเหลือที่ใช้ได้ในเดือนนี้ก็จะเหลือเท่าไหร่เราก็จะรู้นะครับนี่ก็คือวิธีเช็ควงเงินว่าเข้าไม่เข้า ในวันที่หนึ่งเราโทรเช็คว่าเงินเข้าไม่เข้า เข้าเท่าไหร่ ในวันต่อๆมาหลังจากใช้แล้วเนี่ยเราเช็ควงเงินว่าเหลือเท่าไหร่ ซึ่งวงเงิน นี้นะครับ วงเงินช่วยค่าเดินทางนี่เขาจะเข้าทุกวันที่หนึ่งของเดือน หากไม่ใช้เลย หรือใช้ไม่หมด วันสิ้นเดือนตัดตัดทิ้งไปเฉยๆนี่ วันที่หนึ่งเดือนถัดไป ก็เข้าให้ใหม่เจ็ดร้อยห้าสิบ คือวงเงินเจ็ดร้อยห้าสิบนี่เป็นวงเงินที่เข้าบัตรประชาชนนำไปใช้ ค่าเดินทางได้อย่างเดียว เก็บสะสมในบัตรไม่ได้ ทบยอดไปเดือนต่อไปไปบวกกับเดือนต่อไปก็ไม่ได้กดเงินสดก็ไม่ได้ ต้องใช้เดินทางเท่านั้น ถ้าไม่ใช้ตัดวันที่หนึ่งเดือนหน้าเข้าใหม่ครับ สวัสดีครับ